ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว ยอกตกไป ตอนเช้า มาจาก แม่สาย ตี 4:30มาถึงเชียงราย6 โมงเช้า ก็ไม่เท่าไหร่นะ ขับไปเรื่อยขี้เกียจซื้อรถซื้อรถแล้วมันจะเป็นพันธะ ไม่อยากซื้อผ่อน ซื้อสดก็ไม่อยากซื้อ เพราะว่า ซื้อรถมันจะเป็นพันธะ ต้องดูแล ก็ต้องดูแลมันไง ถ้าซื้อมันมาก็ต้องดูแลถ้ามันไม่เสียก็ไม่เท่าไหร่ ไอ้ยางรั่วหรือว่า ยางรั่วไม่เท่าไหร่หรอก ปัญหาคือมันจะเสียดิเครื่องมันเสียเดี๋ยวระบบไฟ กระจกไปก่อนแล้ว กระจกไฟฟ้านี่ไม่ใช่ดีนะ อะไรที่เป็นไฟฟ้านี่ ค่าใช้จ่ายทั้งนั้น หมุนแบบหมุนดีกว่า แบบหมุนดีกว่า หมุนแบบ ไฟฟ้า แบบไฟฟ้าไม่ค่อยดี มีใครกดไลค์กดแชร์เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามากดไลค์กดแชร์ นี่ใส่หมวกสีแดงไหม ใส่หมวกสีแดงสักหน่อยนะ ไม่ผมเอาไอ้นี่ไว้ไหน อ้าว มีคนกดไลค์ด้วย ว่าจะไม่มีคนกดไลค์ กดอะไรวะเนี่ย ฮะ กดรูปอะไรวะ เออ คนกดไลค์กดแชร์คนเดียว คนมาเป็นร้อย แม่ ว่าถ้าไม่มียามดูแลนี่นะ ตำรวจก็เอาไม่อยู่หรอก ก็มียามดูแล 4-5 แสนคนทั่ว คนแม่ดูถูกยาม กูจะบอกให้นะ ถ้าไม่มียามนะ โจรเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะ ตำรวจก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าหมู่บ้านเหมือนยามเนี่ย มาตรวจแล้วก็ไป ตรวจแล้วก็ไป มาตรวจแล้วก็ไป อยู่เชียงราย เราอยู่จังหวัดไหนอ่ะ แม่ เฮ้ย ใครกดหัวใจเลยเนี่ย กดหัวใจด้วย เชียงราย อยู่เชียงรายเคยมาเชียงรายไหม ผมไม่ใช่คนที่นี่นะ ผมเป็นคนนราธิวาสนะ นราธิวาสก็ยังไม่สงบสักทีเอาคนดีๆไปอยู่มั่ง ไม่เอาข้าราชการขี้ช่อไปอยู่ นราธิวาสก็ไม่สงบสักที แหมเอ้ยฆ่ากันตายทุกวัน น่าเบื่อ จะทำยังไงดี ใช่อยู่นราธิวาสไง บ้านอยู่นราธิวาสแต่ได้เมียที่นี่ไง ถ้าไม่ได้เมียที่นี่ก็ไม่อยากจะมาภาคเหนือ ได้เมียลูกก็โตเป็นหนุ่มหมดแล้ว จำเป็น เดี๋ยวรอ 4-5 ปีก็กลับไปอยู่บ้านแล้วกลับไปอยู่นราธิวาสแล้วประมาณ5 ปีแก่แล้ว5 ปีก็50พอดี แก่แล้ว ทำไร่ทำนาทำสวน ไร่ทำนา ทำสวน ความแก่เนี่ยไม่มีใครหนีพ้นนะ เกิดแก่เจ็บตายมีใครหนีพ้นมั่ง ที่มี ตอนนี้เป็นเด็กเดี๋ยวก็เป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวก็เป็นวัยรุ่นเดี๋ยวก็เป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวเป็นคนเฒ่า บางคนเนี่ยเหมือนกับตัวเองไม่แก่ไปว่าคนเฒ่าคนแก่ตัวเองไม่แก่ไง เดี๋ยวตัวเองก็แก่เหมือนกันแหละมีใครจะเป็นเด็กตลอด สมัยเมื่อก่อนนะ ไม่เคยนะ เด็กเดี๋ยวนี้มันเหี้ยขนาดไหนรู้เปล่าไปด่าคนเฒ่าคนแก่ สมัยผมนี่ไม่มี ครับ สมัยผมนี่ไม่มีไปด่าคนเฒ่าคนแก่ไม่มี เด็กอยู่นี่โอ้โห มันโตไวหรือเปล่า แต่สมองมันไม่โตไปด้วย เห็นคนเฒ่าหน่อยก็ไปว่าคนเฒ่าตัวเองไม่แก่ไง ตัวเอง ไม่แก่เลยไง สักวันหนึ่งตัวเองก็ต้องแก่เหมือนกับเขาเหมือนกัน โอ้ยที่5เช้าสรุป ที่5เบิกตังค์ไม่ได้ที่6เบิก เดี๋ยวไปขับเลยเดี๋ยวไปเป็นไรเดอร์ เดี๋ยวไปเป็นไรเดอร์3 โมง ซิปแตกอีกแล้วมาหากางเกงแม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เรื่องซื้อเพิ่งซื้อนะเนี่ย เพิ่งซื้อมานะซิปแตกแล้ว เบื่อมากเลยอ่ะ ซื้อไม่กี่วันนะซิปแตก อยู่นราธิวาสเคยไปนราธิวาสไหมนราธิวาสน่าอยู่นะ อย่าไปดูข่าวเยอะ คนไปดูข่าวเยอะ ดูข่าวจงไม่มีใครอยากไปนราธิวาสเลย นราธิวาสเป็นเมืองที่น่าอยู่นะติดชายแดน ติดมาเลเซีย สุไหงโกลกก็ติดมาเลเซียตากใบก็ติดมาเลเซีย ใครไม่เคยไป บางคนก็ไม่เคยไป ดูแต่ข่าวทำให้เสียหมดเลยอะ ดูแต่ข่าว ข่าวก็ออกไปเวอร์เกิน ก็ว่ามันคือธุรกิจ มันก็จะขายข่าว จะเอาอะไรของมัน ข่าวเขามีความจริงไม่จริงควบคู่กันไป ใครเคยไปนราธิวาสเดี๋ยวติดใจนะ ก็ผมเกิดที่นั่นผมยังไม่กลัวตายเลย เกิดที่ไหนนะ เกิดที่ไหนถ้าถึงเวลาตายมันก็ตาย ไม่จำเป็นต้องเกิดนราธิวาสแล้วมันตายอะ เกิดที่ไหน ถ้าถึงเวลาตายมันก็ตาย มันก็ไปหนีอะ ความตายอะ อย่าไปหนี ความตายไม่มีใครหนีได้ มาอยู่นราธิวาสกลัวตาย ถามหน่อยดิ มันไปอยู่ที่อื่นมันตายไหม แม่ หรือไปหลอก ผมเนี่ยอยู่ ผมเกิดที่นราธิวาส ก็เรียนจงเรียนหนังสือจบมัธยม แล้วก็มาอยู่หาดใหญ่ 3 ปี แล้วก็มาอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพ 10 ปี แล้วก็มาอยู่เชียงรายเนี่ย อยู่เชียงราย 20 ปี เดี๋ยวจะไปลงใต้ ไปอยู่นราธิวาส จะไปเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ผมซ่อมนี่เอาแค่ค่าแรง 10% พอ ไม่ต้องเอา 30 หรอก ผมเอาแค่ค่าแรง ช่วยชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน หรือไปเป็นไรเดอร์